จากจังหวัดกาฬสินธุ์ขยับต่อไปที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลเปือยอำเภอลืออำนาจ นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนางทิติวรดาเทพเสนานายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับประกอบด้วยที่ทำการปกครองอำเภอลืออำนาจสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบเงินซอยเหลือแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคซอยเหลือเป็นการเบื้องต้นแก่ครอบครัวนางยุพินบุตรดีวงศ์อยู่บ้านเลขที่123หมู่10ตำบลเปือยอำเภอลืออำนาจนะครับจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนและก็ทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากเมื่อวันที่3มกราคมที่ผ่านมาครับโดยทางอำเภอลืออำนาจและก็เทศบาลตำบลเปือยซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่นี่ได้เข้ามาดำเนินการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปแล้วครับและก็เร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนรายดังกล่าวโดยเร็วต่อไปครับ
ทั้งนี้ในช่วงฤดูหนาวอากาศแห้งค่ะก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่มีผลต่อการเกิดเหตุอัคคีภัยก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้หมั่นตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็หากสายไฟชำรุดเนี่ยก็ให้รีบซ่อมเนาะค่ะสายไฟมีรอยแตกมีกลิ่นไหม้ให้รีบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ทันทีค่ะปิดสวิตช์และก็ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังใช้งานทุกเทื่อบ่เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดกับปลั๊กพ่วงค่ะแล้วก็บ่เสียบสายชาร์จสมาร์ทโฟนบนที่นอนหรือว่าโซฟาเนาะค่ะเพราะว่าหากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยก็สิเฮ็ดให้เกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ
ต้องสังเกตแหละครับคุณผู้ชมนะครับในเรื่องของฟืนของไฟเรื่องของสายไฟนี่บางเทื่อบ้านเฮาสร้างมาโดนแล้วก็บ่ได้เบิ่งดอกมาไฟมันเปิดติดปลั๊กมันเสียบได้อยู่ก็บ่ได้สังเกตอันนี้ต้องสังเกตแน่จักหน่อย
ค่ะ แม่น แม่น เออ ค่ะ
ถ้ามันเก่าถ้ามันชำรุดนี่ต้องฟ้าวซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดี
แม่น ค่ะ